กลับมาครับผู้ชมครับทีว่าจะจบเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีโคตรเพชรแล้วเนี่ยนะฮะ
มึงไม่ต้องมาคุมตามึงหรอก
หนึ่งคุณผู้ชมฮะ อาม่ามุ่ยเสี่ยม
กัปตันแอนคุณตานะครับ
นักธุรกิจนะครับ
ตากำลังซ่อมพัดลมให้กัปตันยายไม่เปิดให้แกหรอก
ต้องบอกก่อนนะที่ไปที่มา
ดูสิ
ของใครของมัน
น็อตตาเสียไปใส่หมดละ
ของยายก็ของยาย
ไปขุดดินเนี่ยนะฮะ
ดูดิ ดูดูมันมาใส่ใจสนใจสังเกต
อาม่า
สังเกตมาก
มาเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ไอ้เจ้ากัปตันเนี่ย ดูดูดูมันมาเฝ้ามันมาควบคุมเองเลย
ขนาดโอ้โหมัน
มันควบคุมเองเลย
โคตรพลอยเหมือนกัน
อื
เดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคือโคตรพลอยของอาม่าคือจะ
ม ดูดิ
big size กว่าโคตรพลอยของลุงสมศักดิ์เพราะภาพเนี้ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าก่อนที่จะ
กวนน่ะ
คุณสมศักดิ์เนี่ยแก
กวนขนาดเลยนะ
ไหนดูสิน็อตตาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
แต่ประเด็นคือเนี่ยเราก็เลยเอาของคุณสมศักดิ์มา
น็อตไปไหนอ่ะ
พลอยมุ้ยเสียมปรากฏว่า
เนี่ยหลักฐาน
กันนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะฮะข้อมือ
หลักฐาน นั่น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 
ของลุงสมศักดิ์ซึ่ง
ไม่เอา
แล้วว่าเป็นแก้วผสมตะกั่วร้อยกว่าบาทขณะที่ของอาม่ายังไม่ได้เอาไปตรวจนะฮะแค่วันนี้ให้หมอปลามาดู เหมือนไม่เหมือนไม่รู้ฮะเราไม่ไปก้าวล่วงเป็นเจ้าของรีสอร์ทและปั๊มน้ำมันรายใหญ่มีสตังค์
กลัวยาย
อีกอันหนึ่ง
กลัวยายแต่ไปแอบฝั่งนู้น กลัวยาย
แมว
กลัวยาย
คุณผู้ชมรู้ว่าเขาซื้อมาราคาหลักแสน
กลัวยายตี
เพราะก่อนหน้านี้ญาติอาม่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอกว่าแมวตายก็เลยเอาแมวไปตากแดดแล้วก็ควักลูกตาออกมาพอควักลูกตาออกมาอาม่าบอกอยากได้ถึง
มานั่งคุมตา
คุณผู้ชมฮะเขาเอา
มันมานั่งคุมตาซ่อมพัดลมให้มัน
ของเงินปรากฏญาติก็ไม่ขาย
ดูดิ
เอาไป
ให้ญาติดันร้อยล้านเนี่ยนะ
ไป
มันจะติดไหมล่ะตา
อาม่าเครียด
ไปเสียบดู
ตาว่ามันจะติดไหมล่ะเนี่ย
เอาไปเสียบดู
วันรุ่ง
เนี่ยกัด